หูทำไมรถเปื้อนฝุ่นขนาดเนี้ย บอกให้ล้างรถให้ก็ไม่ล้าง ล้างเองก็ได้
เพอร์รี่ คาร์แว็ก แชมพูล้างรถผสมแว็ก Wash and Wax Car Spa Shampoo แชมพูแว็กทำความสะอาดล้างรถขจัดคราบสกปรกที่เกาะตามสีและชิ้นส่วนต่างๆ มีกลิ่นหอม พร้อมตัวเคลือบเงาให้สีรถเงา เป็นประกายเวลาออกแดด ไม่ทิ้งคราบขาว ล้างออกง่าย ใช้งานง่ายเพียงเทแล้วผสมน้ำ เพอร์รี่ คาร์แว็ก ผลิตภัณฑ์ขจัดคราบระเบิดขี้ไคล รถหมอง รถเหลือง รถมีขี้ไคลจับ รถเก่าอายุการใช้งานมากกว่า สามถึงเจ็ด ปี อีกทั้งมีคราบแมลง คราบสติกเกอร์ คราบกาว คราบต่างๆที่ล้างด้วยน้ำไม่ออก เพียงฉีดน้ำยาลงบนผิวพื้นหรือพัสดุที่ต้องการทำความสะอาด เตรียมผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดทำความสะอาดตรงจุดที่ต้องการทำความสะอาด เพอร์รี่ คาร์แว็ก ผลิตภัณฑ์เคลือบสีรถยนต์ หลังจากล้างรถให้สะอาด เช็ดรถให้แห้ง หลังจากนั้นฉีดน้ำยาลงบนสีของรถ แล้วใช้ผ้าไมโครเช็ดวนเป็นก้นหอย กลับด้านผ้าเอาด้านที่แห้งเช็ดอีกทีจนขึ้นเงา ข้อควรระวังของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้คือ ไม่ควรเช็ดตอนที่รถยังร้อนอยู่ ควรเช็ดรถในบริเวณร่ม หรือที่มีอุณหภูมิไม่ร้อนมาก มิฉะนั้นอาจจะทำให้เกิดคราบได้ เพอร์รี่ คาร์แว็ก ผลิตภัณฑ์เคลือบยางรถ ใช้ได้กับยางทุกชนิดพลาสติกสีด่างเก่า พลาสติกสีด้านทั้งภายนอกและภายใน คอนโซล เบาะหนัง กระบะไลเนอร์ ซุ้มล้อ ที่กันฝุ่น ที่กันโคลน ห้องเครื่อง วิธีใช้การง่ายๆ เพียงเทน้ำยาลงบนฟองน้ำหรือผ้าไมโครไฟเบอร์ หลังจากนั้นเช็ดให้ทั่วโดยไม่ต้องล้างออก เพอร์รี่ คาร์แว็ก สินค้าคุณภาพดีจากสหรัฐอเมริกา